กูลืมอัดคลิป อืม อ่านแล้ว โทษทีเพื่อน พอดีกูมีหลักพอดีผมมีปืนหลายกระบอก ไม่สู้เหรอ เออ
เป็นมือใหม่นะ
เออไม่สู้อ่ะ
หรือว่าคน บอทเลย
คนนะสิ เออพอดีปืนผมเยอะครับก็จบไปตั้งนานแล้ว เห็นกูแล้วสิ หนีก่อนหนีก่อน จุดเรามันเปิดเกินไป จุดเราเปิดมาก
เรื่องเพิ่ม
เราโล่งเกินถ้าเรายิงมันไม่ตายเราซวยนะ โอเคตายไป ได้สองพัน ถ้าผมเจอคนเก่งนะ ผมตายแล้วเมื่อกี้เผลอๆเผลอๆมันเอาลูกซองสวนผมตายเลยนะ อันนี้มันมัน
น่าจะลุกมา
มันยังไม่ทันตั้งตัวแล้วมันกำลังงงอยู่ว่ายิงมาจากทางไหนเออมันกำลังงงอยู่เนี่ยเราก็ต้องอาศัยจังหวะนี้แหละยิงปังปังปังซอยอ่ะซอยไปเรื่อยๆอ่ะ ให้มันตายถ้าเมื่อกี้อ่ะถ้าถ้าเราถ้าเรายิงไม่ตายอ่ะคนที่จะตายเป็นเราอ่ะ อ๋อเจอแล้ว
ไม่ถือเป็นยิงดี
โอเคครับเรียบร้อย ถ้าเป็นในระยะเนี้ย ผมไม่พลาดนะ
มันอยู่ที่
เนี่ย คือข้อเสียเปรียบของการที่เราเดินมา เอ่อที่โล่งๆอ่ะเออมันมันจะเสียเปรียบตรงนี้แหละ หายสองตัวครับ
เหลือสองคน
โอเคมันอยู่ตรงนู้น ไม่ยากครับเรารอวงครับ รอวงบีบมา โอเคเจอละ
ไม่ใช่
มาสู้กันยกสุดท้ายสไนมันคงไม่ได้ใช้แล้วล่ะ เพราะว่ามันเป็นช่วงบวกช่วงสุดท้ายแล้ว
อืม อืม
พอถอนคำพูดว่าสไนไม่ไม่ได้ใช้อะ
นะ
มาดาบ เอาเว้ยได้ เฮ้ย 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 นี่ก็ถือมงกุฎอะสิครับ ช็อตมันได้จริงเลยเอ้ยเอ้ยโอ้โหไม่น่าเชื่อว่าจะได้ ช็อตเมื่อกี้นะ ถ้ามันไม่ลงมาหาผมนะผมว่าผมตายเพราะมันอยู่บนเราอยู่ล่างซึ่งเราเสียเปรียบมากแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ผมพูดเมื่อกี้ว่า เอาดาบดีกว่าเราคงไม่ต้องใช้สไนละขอโทษแม่งได้ใช้อยู่ครับ <laughs> ขอโทษเออ <laughs> แต่ก็ถือว่าดีนะเพราะว่าเราควักดาบออกมาก่อนมันก็เลยควักดาบมาเจอกับเราเออไม่งั้นเราอาจจะตายไปแล้วนะครับผม